เลย ว่าสวยอ่ะ สวยจังเลยหันหน้ามายายดูก่อน
กินต่อไป
โอ้โห
จะพายจะพายตรงนี้ โอ้ยเอามาให้
ไปไหนกันเนี่ย โอ้โหมีไฟด้วยเหรอลูกไหนรองเท้ามีไฟ วับวิบบับวิบบับว้าปีกระตือหรือเปล่าเนี่ยสไปเดอร์แมนแปลงร่างมีบิบบับด้วยกระเป๋าก็สวย
นี่นะ
ว้าวเฟลินไปไหนคะ
ไปโรงเรียนใหญ่ๆโรงเรียนใหญ่ๆเรียนนาน
เฟลินจะไปไหนบอกมามีก่อนเฟลินจะไปไหนคะไปไหน เฟลิน
ไปโรงเรียน
อ่ะไปโรงเรียนบ๊ายบายสองพี่น้องไปโรงเรียนแล้วนะ บ๊ายบาย อ่ะกลับบ้านแล้วกลับบ้านสองพี่น้องกลับบ้านกลับบ้านมา อ่ะเป็นนักเรียนต้องสวัสดีด้วยสวัสดีด้วย
สวัสดีครับ
ค่ะไม่ใช่ครับค่ะ
สวัสดีจ้า
โอเคพี่เชสเตอร์ครับน้องเฟลินจ้า
สวัสดีครับ
หันมาดีๆเฟลินเป็นนักเรียนอ่ะสวัสดีสวยๆก่อน
ไหน ไม่ไหน